สวัสดีครับอยู่กับช่อง Teamnanatas นะครับและวันนี้เราก็จะมาสรุป spoil anime กันต่อนะครับกับเรื่อง infinitedendrogram นะครับในตอนที่ 9 จนถึงจบตอนที่ 13 เลยนะครับตอนที่ 9 นะครับเปิดเรื่องมาที่องค์หญิงระดับ 2 ของอาณาจักรอัลเตอร์นะครับชื่อว่าเอลิซาเบธกำลังจะโดนกลุ่มโจรเนี่ยจับไปเรียกค่าไถ่แต่ว่ามาเรียมาเห็นเลยช่วยเข้าไว้นะครับ กลับมายังณปัจจุบันสนามประลองแฟรงคินได้เรียกออกซิเจน slime มาไว้โจมตี ไม่สามารถตายได้นะครับเพราะว่าเป็นออกซิเจน โดยแฟรงคินได้ติดตั้งที่ spawn ออกซิเจน slime ไว้ทั่วเมือง ถ้าผ่านไป 1 ชั่วโมงจะถูกปล่อยออกมาทั้งหมด โดยวิธีที่จะหยุดได้คือการฆ่าแฟรงกินหรือทำลายรีโมทคอนโทรลที่ใช้ควบคุม พวก master หลายคนไม่สามารถออกจากสนามประลองได้นะครับ เพราะว่ามี barrier อยู่ เลเนี่ยกลับสามารถทะลุ barrier ไปได้ พี่หมีเลยถามว่าเลเวลเท่าไหร่ เลเลยบอกว่าเวล 41 พี่หมีเลยหัวเราะนะครับ แล้วก็พูดว่าเป็นงี้เองสินะ barrier ของสนามประลอง คนที่เลเวลต่ำกว่า 50 จะสามารถออกไปได้ กลุ่มคนที่เลเวลต่ำกว่า 50 จึงรวมตัวกันออกไปจัดการ ตัดมาฝั่งแฟรงกินกับองค์หญิง แฟรงกินให้องค์หญิงดูแผนที่และอธิบายว่าจุดสีฟ้าคืออาณาจักร สีแดงคือฝั่งแฟรงกิน ขณะที่กำลังดูแผนที่แฟรงกินถูกโจมตีเข้าอย่างจังโดยมือสังหารซูพิเรีย โดยตัวจริงของมือสังหารซูพิเรียก็คือมารีนั่นเอง แต่แฟรงกินนั้นเอาตัวองค์หญิงคืนไปได้ เพราะว่ามี monster รับ damage แทนเลยไม่ตาย แฟรงกินได้ให้คนไปจัดการมารี คนคนนั้นมีชื่อว่าวิลเดเบล King of Orchestra Superior Job สายวงการ และมารีแอลเลอร์ Dead Shadow Superior Job สายลักลอบ จบตอนที่ 9 ในตอนที่ 10 นะครับ เปิดเรื่องมาที่มารีและวอเตอร์เบลที่สู้กันอย่างดุเดือด แต่ก็เป็นฝั่งมารีที่เอาชนะไปได้โดยไม้ตายของเอมบริโอ ลักอองเซียว ระเบิดแห่งความตาย ดาซี่สกาเลตแฟรงกินได้ออกมานอกกำแพงของอาณาจักรที่ฝากอูโก้เนี่ยดูแลประตูฝั่งตะวันตกไว้ และได้มาพบกับกองกำลังสายอัศวินรอโจมตีช่วยเหลือองค์หญิงอยู่ ส่วนอูโก้นั้นแท้จริงแล้วเป็นผู้หญิงที่ใช้ตัวละครชายเล่นเกม เลได้ผ่านประตูไปหาแฟรงกิน ส่วนรูคจะรับมือกับอูโก้ให้จบตอนที่ 10 ในตอนที่ 11 นะครับ รูคกับอูโก้เนี่ยกำลังสู้กัน โดยรูคได้วิเคราะห์ skill ประตูนรกของอูโก้ที่จะแช่แข็งศัตรูที่ทำการสังหารเผ่าเดียวกัน รูคได้ทำการรวมร่างกับเอมบริโอและเอาชนะอูโก้ได้ในที่สุด ตัดมาฝั่งเลกำลังสู้กับ monster ของแฟรงคินมีชื่อว่า RSK monster ตัวเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อฆ่าเลโดยเฉพาะเพราะเนื่องจากยาหูสัตว์ที่ดื่มไปคราวก่อนทำให้แฟรงกินรู้ข้อมูล skill ของเลทั้งหมด แต่เลก็พลิกสถานการณ์จนเอาชนะ monster ของแฟรงกินไปได้นะครับ โดยมีพี่หมีเนี่ยนั่งดูภาพฉายที่สนามประลอง จบตอนที่ 11 ตอนที่ 12 หลังจากที่เลจัดการ monster RSK ของแฟรงกินได้ในตอนก่อนหน้า แฟรงกินเลยทำการเรียก monster UBM ระดับตำนานออกมา ส่วนจุด spawn monster ที่เซตไว้รอบๆเมืองเนี่ยถูกทำลายโดยมือสังหาร superior นั่นก็คือมารีนั่นเอง แฟรงกินเลยตัดสินใจใช้แผนสุดท้ายคือการล้างบางกิเดออนด้วย monster ดัดแปลงทั้งหมด 56,826 ตัว แฟรงกินได้เรียก Superior Embryo ของเขาเองออกมา Type Plant Forest โรงงานสัตว์อสูร Pandemonium monster จำนวน 5,000 ตัวถูกปล่อยออกมาก่อน มารีได้ปลอมตัวเป็นมือสังหาร Superior เนี่ยมาช่วยเล แต่เลรู้ว่าเป็นมารี และจะขอสู้ด้วยหลังจากจบศึกนี้ master จำนวน 22 คนมาช่วยสู้กับ monster 5,000 ตัวแรก ตัดมาฝั่งสนามประลอง master หลายคนที่ติดอยู่ในนั้นเนี่ยพยายามทำลาย barrier แต่ก็ไม่เป็นผล ทันใดนั้น พี่หมีได้เปลี่ยนจากชุดมัสคอตเป็นชุดผ้าคลุมหมี เดินมาต่อยเพียงหมัดเดียวก็สามารถทำลาย barrier ลงได้ พี่หมีได้ฝากให้ฟิกาโร่และซุนหกดูแลสนามประลอง ถ้าหากสุดแกร่งสองคนเคลื่อนไหว คนแรกคือ The Earth อีกคนคือ King of Beasts ราชามังกรของแฟรงกิน พุ่งเข้าไปที่จะโจมตีเล โดยไม่มีใครสามารถหยุดเอาไว้ได้เลย แม้แต่มารี พริบตาที่เลกำลังจะถูกโจมตี ราชามังกรถูกเตะปลิวกระเด็นลอยขึ้นไปจนร่างแหลก คนที่เข้ามาช่วยไว้คือพี่หมีนั่นเอง พี่หมีได้ประกาศต่อแฟรงกินว่า แกทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงในเกมที่แกจัดขึ้นคืนนี้ นั่นก็คือการเป็นศัตรูกับฉันและน้องชายของฉัน เหล่า monster ที่ภาคภูมิใจของแก ราชาทำลายล้างคนนี้จะทำลายมันไปพร้อมแกเอง monster มากมายที่เป็นกึ่งมังกรระดับสูง ถูกต่อยปลิวเหมือนกระดาษ แฟรงกินคิดว่านี่มันเลวร้ายมาก แค่ level job ของราชาทำลายล้างก็พาไป 1,080 แล้ว แถมพลังโจมตียังมากกว่า 100,000 แถมพุ่งขึ้นเรื่อยๆอีกยังไม่จำกัด แต่ทว่าค่าความเร็วยังแตะแค่ปลายหลักซีซี แต่กระนั้น monster ที่มีค่าความเร็วโจมตีมากก็โจมตีไม่โดนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซุนฮกถามฟิกาโรว่าชุดคลุมนั่นมันอะไร ไม่ใช่มัสคอตหรอกเหรอ ฟิกาโรบอกว่าชุดนั่นน่ะมันเปลี่ยนรูปร่างได้เป็นผ้าเทพระดับตำนาน และพี่หมียังสามารถอ่านการโจมตีล่วงหน้าได้ถึง 10 เท่า เพราะเคยเป็นแชมป์ศิลปะการต่อสู้ในชีวิตจริงนั่นเอง แฟรงกินได้ทำการปล่อย monster กว่า 50,000 ตัวที่เหลืออยู่ เพื่อที่จะสามารถบุกไปในเมืองได้ทัน ทันใดนั้น Superior Embryo ของราชาทำลายล้าง type ทำลายล้างวงกว้าง เรือรบสงครามขนาดใหญ่บลัด ได้ยิงทำลายล้าง monster ที่กระจัดกระจายออกไป จบตอนที่ 12 ตอนที่ 13 การระดมยิงปืนใหญ่ทำลายอย่างต่อเนื่องทำให้ไม่มี monster หลุดไปได้ แฟรงกินคิดว่าค่ากระสุนคงมากกว่า 3,000 ล้านลิ และเขาเองก็ใช้แกนกลางสร้าง monster เยอะเหมือนกัน คงต้องแบ่งกันเจ็บๆไปเรื่องค่าใช้จ่าย เลได้ขอให้พี่หมีช่วยเปิดทางพาไปยังแพนเดโมเนียมเพื่อจัดการกับแฟรงกิน อูโก้เนี่ยได้มาขวางไว้ เพราะว่าแฟรงกินเป็นพี่ของตน แต่ก็ถูกเลจัดการไป มารีได้ช่วยองค์หญิงออกไปจากแพนโดมิเนียมได้ และเลได้ต่อยหมัดที่รวมความแค้นทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่ 1 ใส่แฟรงกินทำให้แฟรงกินถูก death penalty ตายไป ชัยชนะจึงตกเป็นฝั่งของอาณาจักร หลังจบศึกได้มีงานเลี้ยงฉลองขึ้น พี่หมีฟิกาโร่และซุนฮกได้พูดคุยถึงสุดแกร่งทั้งสองคนที่มาดูการประลอง นั่นก็คือสุดแกร่งสายเวทดีเอิร์ธกับสุดแกร่งสายกายภาพ King of Beasts ซุนฮกถามว่าพวกนั้นเก่งขนาดไหนกันเหรอ เพราะไม่เคยเจอ ฟิกาโร่บอกว่าพี่หมีน่าจะเคยสู้กับดีเอิร์ธ พี่หมีบอกว่าผลการต่อสู้ครั้งนั้นเสมอกัน เพราะแรงการปะทะทำให้ dungeon ของเกมที่สร้างไว้เนี่ยพังลง ทำให้ฮัมตี้และ AI ของเกมมาหยุดไว้ พี่หมีเลยรู้จักดีเอิร์ธตอนนั้น เช้าวันต่อมาองค์หญิงได้หนีออกมาจากอีกครั้ง เพื่อมาดูการประลองของเรกับมารีจบเรื่อง Infinite Dendrogram เอาละครับเป็นไงกันบ้างนะครับกับเรื่อง Infinite Dendrogram นะครับมี 13 ตอนจบ 1 ภาคนะครับนี่เป็นการพากย์การ์ตูนเรื่องแรกของผมไม่เรียกพากย์นะครับเรียกเป็นการสรุปอนิเมะมากกว่านะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจหรืออยากให้ทำเรื่องอะไรต่อไปก็ลองคอมเมนต์ดูกันนะครับถ้ามันน่าสนใจผมจะเอามาทำนะครับแต่ผมก็มีเรื่องที่คิดไว้จะทำในหัวแล้วแหละยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วค่อยเจอกันในเรื่องต่อไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็จบลงเพียง 13 ตอนภาคแรกนะครับผมโอเคค่อยเจอกันสวัสดีครับ